โอ้โหเราก็ไปครับโอ้เอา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 อยู่นี่อย่างเงี้ยอยู่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กัดแล้วเป็นไงเอออยู่ ไม่ต้องลงลงได้ยังไง โอ้โห ตัวนี้ นี่นะครับ คือจังหวะครับ เรามันปล่อยให้มันลงไม่ได้นะก็คือต้องยอม นะครับ งัดอย่างเดียวครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แบ็คดิบแปดเส้นนะครับ เห็นเงียบๆอย่างนี้ไม่เงียบนะครับ กำลังซุ่มโปรเจกต์อยู่นะฮะ ตาย ก็บอกแล้วว่าตาย ก็บอกแล้วว่าตายกระชากเลยครับแม่ขึ้นอย่างนี้ ดูให้อีกตัวนะครับขึ้นจุดเรื่อยๆเลย ขาวๆเขียวๆนะครับด่างๆตัวนี้ ผมดักไปนะครับหมูเอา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 อยู่ดิอย่างเงี้ยอยู่ดิ นี่ฮะตัวขาวๆเขียวๆนะฮะ ครับ เต็มเลยครับ คู่มันไม่โดนนะฮะ โอ้โห อย่าได้ลงไปเชียว ของพังยับหมดครับ ขึ้นมาดูตัวกันดีกว่า โอ้โห อย่าเพิ่งมาแรงดูตอนนี้ฮะ ข้างล่างมายาลาบทั้งผืนเลยนะครับ ดุจริงๆครับ บอกแล้วว่าเจอนพพรสองพันเจ็ดต้องร้องขอชีวิต นะฮะ ขออนุญาต สวิงก่อนนะฮะ รู้จักแล้วตัวที่สามนะฮะ แบ็คดิฟแปดเซนอีกแล้ว ชะโดเมืองแพร่อีกแล้วว้าย ตัวที่สามครับ ยังสะใจจริงๆฮะ ผมสะใจตรงไหนฮะผมอ่านใจมันนะครับผมเดามันถูก เกือบทุกครั้งนะครับ นี่ฮะที่ black dip แปดเซนตัวเบ็ดเป็น hook over นะฮะ ยับครับ ตัวนี้ รอบแรกถ้าน้าเห็นจากในคลิป น้าจะเห็นว่าแม่ขึ้นปุ๊บนะครับออกลูกเลี้ยวโค้งเหยื่อผมล่วงด้านขวาดักหน้า ขวาผมไปทีแรกถูกไหมครับ แล้วก็ไม้ที่สองอีกผมซ้ำนี่คือ บอกได้คำเดียวว่าตายครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับตายแน่นอน และแผลนี่บอกเลยว่าฉกรรจ์ นะครับ ตอนนั้นนะเอาปลาออกจากสวิงต้องระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหแผล แผลโหดร้าย ขออนุญาตคัดนิดนึงฮะเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนตัวนี้อันตรายครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ ต่อจากที่น้าดูไปก่อนหน้านี้ปลาก็ประมาณไซส์สี่นะครับ แล้วก็แผลค่อนข้างฉกรรจ์มากนะครับ สายที่ใช้ก็เป็นสาย balance ตัวเบ็ดเป็น hook over นะฮะเหยื่อเป็นปลั๊กนะครับผลิตจากคนไทยทุกขั้นตอนนะฮะ Black Dip Thailand นะฮะขอบคุณนะต้อมชิคเก้นไฟด้วยนะครับ ทำให้ผมมีทริปดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดแพร่ที่เดิมนะครับ ขอบคุณนะครับทีมงานโกไสนครนะครับลืมไปไม่ได้เลยนะครับทำให้ผมมีทริปดีๆแบบนี้นะครับ ปลาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้เอง นะครับ สามโลไปปลายสี่โลได้ครับตัวนี้ แต่แผลเนี่ยค่อนข้างฉกรรจ์นะฮะ ก็เดี๋ยวก็มาปล่อยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งสักครู่ครับ อีกแล้วปลาคู่ มาดิคู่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 มาเลยคู่มาเลยคู่มาเลยคู่มันมาเลย ไม่ต้องลง รู้จักไหม ปลาลายร้องขอชีวิต ตัวนี้แผลจะหมิ่นนะฮะ เป็นไงครับ เออ เก็บคู่เลยฮะ โอ้โหแรงมันดีจริงๆ ช่างต้อมบอกว่าปวดแขนนะฮะ แต่ผมมาปวดใจมาไม่ถึงแพร่ เขาว่าชะโดที่นี่ขาว นะฮะเวลาเก็บสายฟูโร ป่าป่าป่าลงมายาลาไปแล้วโอ้ยดีนะมันออก แรงดีฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับช่วงที่กินนะผมปั๊มปั้งปั้งปั้งถึงเรือเลย นะครับหลังจากนั้นผมก็จะคลายเบรกเล่นนะฮะ เรือที่ผมทำมาใช้ในทริปนี้นะฮะเป็นคิมเปิลสามสามศูนย์นะฮะ ขอบคุณช่างเอขอบคุณหมอโอนะครับ โอ้หมิ่นมากนะครับตัวนี้ หลุดก็คือหลุดได้ก็คือได้นะครับ แต่มันต้องได้สิครับ มาอีกแล้วแบ็คดิฟไทยแลนด์ กองคู่ไปเลยฮะ ที่นี่เมืองแพร่เว้ย นี่นะครับโกไสนครจัดให้นะฮะ กลุ่มตกปลาจังหวัดแพร่นะฮะ มาดิ คู่ต่อกรนะฮะแบ็คดิฟนะฮะทริปนี้ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะครับ แบ็คดิฟแปดเซนนะฮะ ลองดูกัน โอ้โห ปลาจะแรงดีนะฮะช่วงที่ผมปั๊มปึ้งปึ้งปึ้งออกมาเนี่ยฮะ โอเค โอ้โห ตรงนี้เก็บมาคู่นะฮะ บอกแล้วต้องร้องขอชีวิตนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างมือคู่ ป๊าบ นี่ฮะสภาพหมายรกๆอย่างนี้ผมใช้ บาลานซ์ พี อี สาม นะฮะ ขอบคุณบริษัทบาลานซ์ด้วยนะครับยังไงผมไม่ลืมบุญคุณแน่นอนครับ คันที่ผมเลือกใช้วันนี้นะฮะทริปนี้นะฮะเป็น เคโดอีโกอีทนะครับเป็นคันหนึ่งเดียวในดวงใจผมนะฮะในช่วงยี่สิบปีนี้ตัวนี้ก็เป็น Antares ดี ซี นะฮะรอบ ห้าจุดห้า นะครับปี สองพันสิบหก นะฮะ ตัวเบ็ดเป็น Hook Over เบอร์หนึ่งแล้วก็ Black Dip แปดเซนนะครับ คู่ไปเลย มาดูตัวกันก่อนตัวที่สองนะครับ ผมแม่งดุจริงนะฮะ แต่นพพรสองพันเจ็ดดุกว่านะฮะ นี่ครับ แพ็คคู่เดี๋ยวผมจะปล่อยเลยนะครับ สาบานให้ฟ้าผ่าตายเถอะนี่ครับคอกเดียวกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ตัวนี้สิ ดีเขาแตกไม่รู้ว่ายังไง สองตัวแม่งน่าจะมีแปดโลเก้าโลละมั้ง ไปหาลูกกัน โอเคเรือติดอีก ไอ้ แหม เราจะต้องตัดตลอดหรอกแต่เราถ่ายมันต้องตลอด นี่นะฮะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นะครับ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องสปอนเซอร์ผมเชื่อช่วงพักปลาด้วยนะครับ เรือที่ผมนำมาใช้วันนี้นะฮะเป็นทิมฟันนะฮะ ของหมอโอนะครับแล้วก็ช่างเอนะฮะที่ดูแลผมนะครับทริปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางนะต้องบอกขนาดกลางฮะ แล้วก็ขอบคุณสายบาลานซ์ขอบคุณแบ็คดิฟไทยแลนด์นะฮะที่ทำให้ผมมีทริปดีๆแบบนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่องนะครับ YouTube นะครับนพพรสองพันเจ็ดนะฮะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะเพื่อนเต็มกดติดตามได้เลยครับนพพรสวนดอนนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจกระบี่หนุมาน นะครับ อ้าวเรามาดู ตัวแรกกันก่อน ไหวไหมลูก ชัวร์ นะครับ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออตัวนี้ได้ได้ได้โอเค ตากล้องขอทีดิ ไม่ขอทีไม่ใช่ทัดมือฮะขออย่างอื่นนะครับ คันเบ็ดกูแพงกว่าสินสอดเมียกูอีกเว้ย <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งไปแล้วผมยังตามหาโทฟี่เมืองแพร่ไม่เจอนะฮะ ผมจะพยายามตามหาให้ได้นะครับอ่างนี้ได้ข่าวว่ามีไซส์สิบ นะครับ อย่างน้อยๆนะครับเจ็ดแปดโลก็ยังดีนะฮะ ขับรถมาโคตรไกลเลยครับอดหลับอดนอนมาหลายวันด้วยอยู่ที่บ่อตกกุ้งนะฮะ ตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับอุดหนุนนะฮะ search ติดตามได้ครับเพจบ่อตกกุ้งนะฮะ ฮันเตอร์นะครับหนูสาจังหวัดพิจิตรนะเพื่อนๆสมาชิกผ่านตกปลาผ่านมาจังหวัดนี้อย่าลืมแวะทักทายได้นะฮะ อ่าตอนนี้ เห็นไหมครับ <laughs> ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ มาแล้วฮะสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับมีปลาจิบ ที่โดดใส่ผมสามตัวนะครับแต่แฟนผมเขายังเตรียมอุปกรณ์ไม่เสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะจัดให้อย่างสาสมเลยฮะปลาจิบนะครับเดี๋ยวเจอปลาจิบผิวน้ำโดยการใช้เหยื่อนะครับเป็นกบไม้ ขนาดสามเหลี่ยมเป็นขนาด ห้าจุดห้า นะชื่อว่า กบตบปากแตกนะฮะเดี๋ยวจะตบให้ปากแตกเลยให้ชะโดดื้อๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปต้นลมนะครับให้ตากล้องได้พักหน่อยนะครับตัวผมเองก็เริ่มจะง่วงๆแล้วเหมือนกันเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขึ้นแผบนี้น่าตายจริง อาจจะตื้นหรือเปล่า ไม่อยากไม่มา